ใครจะไปคิดว่ากาวร้อนจะเข้าตาระยะห่างเนี่ยมันเป็นฟุตเลยนะเป็นศอกเลยดีกว่าไม่น่าเชื่อมจะเข้าตาได้เป็นครั้งแรกกับการเข้าโรงพยาบาลรัฐแล้วรู้สึก ทีแรกน้องเขาไม่รู้ผมโดนอะไรมาเพราะว่าผมเอามือปิดตาไว้แบบนี้ไงเรื่องไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นกับตัวทุกๆคนได้เสมอนะไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมตอนนี้ที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยสะเพร่าประมาทผมใช้เดือยไม้ปิดหัวน็อตไว้นะก่อนจะปิดหัวน็อตเนี่ยจริงเราใช้ได้หลายกาวกาวลาเท็กซ์ก็ได้กาวร้อนก็ได้ผมเลือกใช้กาวร้อนระยะที่จะต่อเข้าไปเนี่ยมันอยู่ประมาณสักฟุตหนึ่งห่างจากตัวชิ้นงานประมาณฟุตหนึ่งเราก็หยอดกาวร้อนลงไปนิดเดียวเพื่อให้เกาะชิ้นงานจะทำการเลื่อยตัดหัวออกตอนที่ใส่ไม้เข้าไปเราก็เอาค้อนนะต่อปุ๊บกาวร้อนที่อยู่ข้างในอ่ะที่เราว่านิดเดียวอ่ะระยะห่างประมาณฟุตหนึ่งมันกระเด็นเข้าตาฝั่งนี้เรื่องที่เล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนตอนนี้ตากลับมาในอยู่ในสภาพที่โอเคเลยก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ากับแว่นตาที่อยู่ใกล้ตัวเราถ้าเป็นไปได้ก็ก็ใส่ตลอดเวลาเขาแล้วกันผมมีนั่นแหละโดยมากแล้วจะเป็นจังหวะที่ผมใช้ซอยไม้อันนั้นน่ะถือว่าเราประมาทแล้วโชคไม่ดีแล้วกันมันเข้าไปในตาเลยก็รีบขับรถไปโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกกับการเข้าโรงพยาบาลรัฐและรู้สึกประทับใจแบบที่สุดเข้าโรงพยาบาลสมุทรปราการโรงพยาบาลใหญ่เลยนั่นแหละพนักงานเขาก็บอกว่าพี่ขึ้นไปชั้นสองได้เลยไปหาหมอตาเลยนะครับทีแรกน้องเขาไม่รู้ผมโดนอะไรมาเพราะว่าผมเอาแค่มือปิดตาไว้แบบนี้ไงเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่พยาบาลเขาก็ถามว่าพี่เป็นอะไรมาพอผมบอกว่ากาวร้อนกระเด็นเข้าตาปุ๊บเขาก็รีบเดินไปบอกพยาบาลว่าพี่คนนี้เขาโดนกาวร้อนเข้าตาคนไข้เป็นร้อยๆคนเลยเป็นการรัดคิวทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องฉุกเฉินพยาบาลก็บอกว่าให้เข้าไปห้องแรกล้างตาด้วยน้ำเกลือก่อนหมดไปประมาณสองลิตรคือขวดขนาดนี้ขวดใหญ่ๆอะล้างตาอย่างเดียวเลยเขาจับถ่างตาออกอะแล้วก็หยอดยาชาที่ตาตอนแรกเจ็บมากพอโดนยาชาไปหยดเดียวหายเลยก็ไปนั่งรอคุณหมอประเกินห้านาทีครับเหตุการณ์ที่ผมบอกเนี่ยผมเดินเข้าไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่เกินสิบห้านาทีเสร็จกระบวนการนี้เลยเหลือเชื่อมาก ที่ล้างออกไปคือไม่ได้หลุดนะพอไปเจอคุณหมอส่องกล้องกาวร้อนน่ะติดเข้าไปในตาข้างในเลยนะแล้วคุณหมอก็ใช้ครีมอะคีบออกผมก็นึกว่าโอเคเสร็จแล้วแหละหมอก็เลยบอกว่ามันเป็นแผลถลอกนิดนึงนะคะให้ยามาหยอดตาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วจะหายตอนนี้ผมหยอดไปได้ประมาณสองวันแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วแหละก็เลยมาทำคลิปใจนึงก็คิดว่าน่าจะโดนว่าแหละเพราะว่าเราสับเพ่าเองแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันเป็นความผิดของตัวเราเองก็จริงผมก็อยากจะมาเตือนมิตรรักงานไม้ของผมเลยใครที่ทำงานแล้วคิดว่าไม่ได้เสี่ยงอย่าประมาทแว่นตาพวกนี้ช่วยท่านได้เสมอใส่ไว้เลยที่ผมต้องใส่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตาดีขึ้นก็จริงแต่ว่าเวลาโดนลมแล้วมันยังแสบตาอยู่จังหวะไม่แน่นอนเอาเป็นว่าในระหว่างงานก็ใส่ไปทั้งวันเลยแล้วกันอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทละกัน